ก็ได้ครับ วันนี้ น้องหมู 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 ครับ กับช่องเปี๊ยกซ่า Channel วันนี้เย็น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 หวานๆ ครับ ครับ เจอกันกับช่องเปี๊ยกซ่า Channel ครับ กดติดตาม กดไลค์ กดซับกระดิ่ง ครับ นี่น้องหมูของเรามาเที่ยวกันเองนี่ <laughs> ครับ ได้เจอกัน ได้เจอกัน ได้เจอกันครับ บรรยากาศ บรรยากาศหวานๆ กับช่องเปี๊ยกซ่า Channel ครับผม จ้า <laughs> จ้าครับ ช่องเปี๊ยกซ่า Channel ครับ เสี่ยเทิง เสี่ย เสี่ย ช่องเปี๊ยกซ่า Channel ครับผม กดซับตะไคร้ กดซับกระดิ่ง กดซับตะไคร้ เจ๊ เจ๊
มีด มีด จะไปสับตะไคร้ มีดอยู่ไหน
ดู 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 ดูครับเสี่ย ครับเสี่ยครับ
เลยนะ
สับหมดเลย
มะม่วง มะม่วง
เสี่ยเป็นแฟน เป็นอะไรนี่ เป็นเจ้าของช่องด้วยซ้ำไปครับผม ครับ ช่องเปี๊ยกซ่า Channel ครับผม วันนี้ค่ำคืนนี้ เมื่อเช้านี้ก็ 2 EP วันนี้ก็เย็นหน่อย เย็นหน่อยก็มาแล้วครับผม สวัสดีครับเสี่ย เสี่ยหิน
ผมสับอยู่แล้ว ไม่ต้อง
สับอยู่
สับรางอย่างเดียวเลยครับ
ไปดูตัวเองด้วยในช่องเปี๊ยกซ่า Channel ครับผม ก็จะลง EP นี้ครับ
ตลอด
จ้า
แต่ก็เกือบไม่รอด
เจ๊แก้ว เจ๊แก้ว
ไม่ได้ ต้องเจ๊แก้ว
เจ๊แก้ว ลูกมึงไปไหน ลูกมึงไปไหน
ไม่มี มันไม่มา
ลูกมึงไปแล้ว เออ จ้า เจ๊แก้วไม่มองหน้า
500 ไปแล้ว
เออ แม่ 500 ไปแล้ว มึงเคียดแค้น เจ๊แก้ว ไอ้เจ๊แก้ว เนี่ย ลูกมึงอะ ลูกมึงอะ ลูกมึง หน้าตาเหมือนมึง แต่หน้าตามันปู หน้าตามันปู ครับ
หน้าตาเหมือนมึง
พี่ต้อง ครับ เนี่ย เย็นๆ เย็นๆ วันที่ 1 วันที่ 1 ของวัน พ.ศ. 2564 ครับผม โอเค โอเคครับ พี่ตั้ม พี่ตั้มครับ กับช่องเปี๊ยกซ่า Channel โอเคไหม ได้ไหม เออ เยี่ยมเลย เออ อีนุ่น มึงอย่าเยิ้มดิ เยิ้มดิ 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 เยิ้ม เยิ้ม ได้ เป๊ปซี่ เออ ได้ ไปดูในช่องเปี๊ยกซ่า Channel เปี๊ยกซ่า Channel ครับผม ครับ เสี่ยหมู ครับ ช่องเปี๊ยกซ่า Channel ครับ ครับ สวัสดีครับ โอเคครับผม บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้มันเป็นในยามค่ำคืน ถ้าใครเข้ามาดูก็